อ่ะเรามาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา นักเรียนก็ยังจำได้ใช่ไหมว่าสิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไร สิ่งแวดล้อมก็หมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา อย่างเช่น โต๊ะเก้าอี้พัดลม กระดานไวท์บอร์ด มีอะไรอีก กรอบรูปต่างๆ คราวนี้สิ่งแวดล้อมก็แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือนั่นก็คือสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ลองนึกนักเรียนลองนึกซิมีอะไรบ้างธรรมชาติ ก็มีพวกต้นไม้ ภูเขา และอะไรอีก หาที่ธรรมชาติ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอะไรบ้างฮะ มีพวกสัตว์ ดินคลอง แม่น้ำ แร่ธาตุ แสงแดด อากาศ เหล่านี้แร่ธาตุต่างๆ โลหะต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนอันที่สอง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไร หา สมุดหนังสือ ทีวี ตู้เย็น คอมพิวเตอร์ โต๊ะ เก้าอี้ รถยนต์ มีอะไรอีกอ่ะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง ที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองทำตามธรรมชาติ ต่อมาทรัพยากรธรรมชาตินี้ ทรัพยากรธรรมชาติ ชื่อก็บอกก็หมายถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็แบ่งเป็นกี่ประเภทฮะ ทรัพยากรธรรมชาติ ภาษาอังกฤษก็คือ natural resources ทรัพยากรแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท อันที่หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป ใช้แล้วหมดไปก็คืออะไรอะฮะ ง่ายๆเลย รถยนต์ก็ใส่อะไรอะ เติมเชื้อเพลิงก็น้ำมันใช่ไหม น้ำมัน ใช่ไหม ใช้แล้วหมดไปกว่าที่จะผลิตขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเองตามธรรมชาติก็ใช้เวลานับเป็นร้อยร้อยปีใช่ไหม น้ำมันก๊าซธรรมชาติใช่ไหม ใช้แล้วหมดไปมีอะไรบ้างฮะ ลองนึกดูซิ ใช้แล้วหมดไป ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปก็แบ่งออกเป็น อันที่หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นใหม่ ทดแทนหรือรักษาให้คงอยู่ไปเช่น อะไรฮะ ที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็พวกอะไรต้นไม้ป่าไม้ดิน สัตว์ป่า ซึ่งเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็ต้องพยายามรักษาให้ สภาพไม่เสื่อมโทรมคงอยู่ไว้ได้นาน อันที่สองทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่สามารถสร้างเสริมหรือทดแทนได้ก็อะไรฮะ ก็เป็นพวกแร่ธาตุต่างๆ น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติปิโตรเลียม ต่อมาอันที่ อีกอันหนึ่งหัวข้ออันที่สองทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ ใช้ไม่หมดมีใช้ตลอดไป หาก็เช่น อากาศที่เราหายใจ และอะไรอีก น้ำ แสงแดดใช่ไหม ไม่มีวันหมดใช่ไหม มีใช้ตลอดไป แต่เราก็ยังคงต้องดูแลรักษาทำรงอยู่ไว้ ส่วนโขดหินหาดทรายทะเลก็ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติ ถือเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม หากไม่จัดการดูแลให้ดีก็จะทำไม ก็จะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงตัวมนุษย์เรา ต่อมาเรามาดูความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความจำเป็นต่อมนุษย์ยังไงบ้างหาประการที่หนึ่งก็คือเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ประการที่สองคือมีความสำคัญต่อความเจริญและการพัฒนาประเทศ ประการที่สามมีความสำคัญต่อประวัติความเป็นมาของมวลมนุษยชาติ ประการที่สี่ให้ประโยชน์ทางด้านการท่องเที่ยวและการพักผ่อนหย่อนใจ
เอามี คุณดันไปส่งห้องผิด จะไปส่งห้องสองทับสองทับสี่
ต่อมาเรามาดูการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณมากันทั้งเลย
เริ่มคือเริ่มจากทรัพยากรน้ำ มนุษย์ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำมากมายเลยดังต่อไปนี้ น้ำที่เรา ใช้ดื่ม ใช่ไหมที่เราใช้ล้าง
คุณนอนก็ได้
ซักผ้าล้างถ้วยล้างชาม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ประการที่หนึ่งก็คือใช้เพื่ออุปโภคบริโภคนั่นเอง
ยังไม่เห็น
ประการที่สองใช้ในทางด้านเกษตรกรรม รดน้ำต้นไม้เพาะปลูกให้ต้นไม้นั้นทำไมเจริญเติบโตชะล้าง ให้ความชุ่มชื้นแก่พืช สัตว์ก็ดื่มกินด้วย อันที่สามคือเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์ด้วยไง อย่างเช่นแหล่งน้ำก็จะมีอะไรกุ้งหอยปูปลาใช่เปล่า อันที่สี่ใช้ในทางด้านอุตสาหกรรม อันที่ห้าใช้เป็นเส้นทางคมนาคมนาคมและขนส่ง อันที่หกใช้น้ำเค็มจากทะเล มาทำเป็นเกลือสมุทร อันที่เจ็ดเป็นแหล่งผลิตพลังงาน อันที่แปดใช้ประโยชน์ทางด้านนันทนาการและพักผ่อนหย่อนใจ ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวน้ำพุร้อน ไปเที่ยวทะเล ก็ทำให้เกิดการเพลิดเพลิน เกิดการพักผ่อน อันที่เก้าใช้ประโยชน์ในการตั้งถิ่นฐาน ของมนุษย์และเป็นแนว พรมแดน น้ำนอกจากที่จะนำมาใช้อุปโภคแล้ว แล้วยังถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการกีฬาอย่างเช่น ใช้ในความเพลิดเพลินสนุกเล่น กระดานโต้คลื่นเหล่านี้ ล่องเรือใบเป็นต้น แหล่งน้ำในธรรมชาติ แหล่งน้ำในธรรมชาติแบ่งเป็นสามประเภท อันที่หนึ่งก็คือน้ำในบรรยากาศก็อย่างเช่นน้ำฝนหิมะลูกเห็บ น้ำค้างหมอก ส่วนน้ำผิวดินก็อย่างเช่นอะไร
นักเรียนสวัสดีค่ะ
น้ำในแม่น้ำลำคลองหนองบึง
สวัสดีค่ะ
ทะเลสาบ ทะเลมหาสมุทร
เอ่อครูได้ส่ง ครูได้ส่งวิดีโอ
ธารน้ำแข็ง อันที่สามน้ำใต้ดินล่ะ
ไปในไลน์
ลองนึกซิน้ำใต้ดินก็คืออะไร
ครูใช้เวลาประมาณหกนาที
ก็อย่างเช่น
มันเป็นกฎการเติม S กับ อี เอส ครูจะให้เวลาตรงนี้นักเรียนนะคะ เปิดฟังพร้อมกับ short note ไปด้วยเลย
เกิดจากการไหลซึมของน้ำผิวใต้ดินลงไป
นักเรียนเปิดวิดีโอคลิปวิดีโอ
จนถึง
เปิดคลิปวิดีโอ
ชั้นดินและชั้นหิน
ฟัง
อยู่ในช่องว่าง
จด short note ได้เดี๋ยวครูถามอ่ะให้เวลา
ชั้นดินและชั้นหิน
ประมาณ
ส่วนใหญ่เป็นแหล่งน้ำจืดที่สะอาด
ประมาณแปดนาทีนะ เดี๋ยวเจอกัน
และเพราะผ่านการกรองของชั้นดินหินกรวด
ตอนนี้สิบโมงยี่สิบอ่ะ สิบโมงครึ่ง สิบนาทีเจอกัน เปิดฟังได้เลยค่ะ
เป็นต้น
ให้ให้เธอฟังก่อน
พอมาพูดถึงทรัพยากรน้ำแล้วต่อมาไปพูดถึง
ครูอธิบายเธอจะได้พอเข้าใจบ้าง
ทรัพยากรดิน ทรัพยากรดิน มนุษย์เราใช้ในกิจการต่างๆดังนี้
ได้ยินไหมได้ยินไหมนักเรียน
ก็อย่างเช่นเกษตรกรรม
ได้ยินเปล่า
เอาดินมาเพาะปลูก
ครูให้ทำอะไรเอ่ย
อันที่สองการปลูกสร้างที่อยู่อาศัย
ครูให้ทำอะไรคะ จิรวัฒน์
เอาดินมาสำหรับมา
จิรวัฒน์ได้ยินไหมคะ
สร้างตึกอาคารบ้านเรือนวัดถนน
จารุเดช
อันที่สามอุตสาหกรรม
กัญญาณัฐ
เพื่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมใช้ดินเป็นวัตถุดิบในการทำอุตสาหกรรม
ประกรณ์ เอาเปิดคลิปวิดีโอดู
อันที่สี่ช่วยในการดูดซับ
สิบโมงครึ่งเจอกันค่ะ
กรองและเก็บรักษาน้ำตามธรรมชา
สิบโมงครึ่งเจอกัน
ติ อันที่ห้าใช้เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวได้ด้วย อย่างเช่น โป่งยุบที่จังหวัดราชบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามโดยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา ต่อมาเรามาพูดถึงทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรป่าไม้มีประโยชน์และมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราในการดำรงชีพ ประการที่หนึ่งประโยชน์ทางตรงนั่นก็คือการนำเอาวัตถุดิบจากป่ามาใช้ประโยชน์ ด้านปัจจัยสี่ก็เช่น การเก็บหน่อไม้ในป่า การเก็บเห็ดน้ำผึ้ง และสิ่งที่ได้มาจากป่าต่างๆ มาเป็นอาหารและยาสมุนไพร นำไม้มาก่อสร้างอาคารบ้านเรือนทำเฟอร์นิเจอร์ ฟืนถ่านไม้กระดาษ ใช้เส้นใยจากเปลือกไม้ผล และเถาวัลย์มาถักทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม เป็นเชือกด้ายเหล่านี้เป็นต้น ประการที่สองประโยชน์ของทางอ้อม นั่นก็คือเป็นแหล่งต้นน้ำทำต้นน้ำลำธาร อันที่สองช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน อันที่สามป้องกันน้ำท่วม ฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก อันที่ห้าป่าชายเลนช่วยบรรเทาความรุนแรงของพายุที่พัดพาเข้าหาชายฝั่ง อันที่ห้าช่วยรักษาดุลยภาพของระบบนิเวศ อันที่หกเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและเป็นสถานที่เราศึกษาหาความรู้ อย่างเช่นภูมิประเทศที่สวยงามเป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวและป่าไม้ก็เป็นแหล่งรวมพืชพันธุ์พันธุ์สัตว์ต่างๆจำนวนมาก เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของพวกเรา พอต่อมาทรัพยากรป่าไม้แล้วเราก็จะมาดูทรัพยากรสัตว์ป่า มีทั้งอันที่หนึ่งสัตว์ในเขตป่าดิบก็เช่น ลิง ค้างคาว งู นกแก้ว มด ต่อผึ้ง เสือสมเสร็จ ลิงซิมแปนซี ลิงกอริลลาเหล่านี้ อันที่สองสัตว์ที่อยู่ในเขตป่าอบอุ่น นั่นก็เช่นอะไร กิ้งก่าป่า ทาก ส่วนในลำธารก็จะมีกบมีเต่า นานานกชนิดต่างๆ อันที่สามสัตว์ที่อยู่ในเขตทุ่งหญ้า เช่นอะไรเนื้อทรายวัวม้าลายวัวกระทิง สีเสือซีต้าสิงโตหมาป่าช้างแรด ฮิปโปโปเตมัสยีราฟนกกระจอกเทศเหล่านี้ แล้วก็ยังพบจิงโจ้ในออสเตรเลียหมาป่า กวางในทวีปอเมริกาเหนือและแพนด้าในจีน อันที่สี่สัตว์ในเขตทะเลทรายก็มีอะไร หาประเภทอะไร ตะขาบแมงป่องผึ้งผีเสื้อสัตว์เลื้อยคลานนก ต่างๆ อันที่ห้าสัตว์ที่อยู่เขตขั้วโลก เช่นกวางคาริบูหมีขาวหมีสีน้ำตาลกระต่ายป่า ส่วนในทะเลก็จะพบปลา ปลาวาฬอย่างนี้กุ้งกิว แล้วก็พวกฟองน้ำ อันที่หกก็คือสัตว์ในเขตภูเขา ก็มีอะไรล่ะ หมีกวาง ลามา จามรี แกะแพะเหล่านี้ อันที่เจ็ดสัตว์ในมหาสมุทรล่ะ ก็เช่นอะไรโลมาปลาวาฬ กุ้งหอยปูปลาต่างๆปลากระเบนปลาไหลบางชนิดเหล่านี้ ประโยชน์ของสัตว์ป่านะที่เราเห็นได้ในการดำรงชีพอันหนึ่งก็ใช้เป็นอาหารเอามา ทำอาหารมากิน อันที่สองก็ใช้เป็นยารักษาโรคได้ น้ำมันเลียงผาใช้นวดบรรเทาอาการเคล็ดขัดยอก เขากวางอ่อนใช้ผสมยาบำรุงโลหิตนอแรดเป็น ยาแก้ปวด อันที่สามใช้ทำเครื่องนุ่มห่ม เครื่องประดับเครื่องใช้หนังขนสัตว์ เออเอามาใช้บางชนิดมาทำเสื้อผ้างากระดูก ใช้ทำเครื่องประดับเขาสัตว์ก็ใช้เป็นเครื่องประดับบ้าน อันที่สี่ใช้เป็น สัตว์พาหนะหรือใช้งานเช่นอะไรช้างป่าเอามาลากจูง ลิงก็เอามาปีน เอ่อ ปีนต้นไม้เออปีนต้นมะพร้าวเอาลูกมะพร้าว อันที่ห้าใช้เป็นประโยชน์ทางด้านวิชาการและนันทนาการ หกทำให้เกิดสมดุลตามธรรมชาติสัตว์ป่า เป็นผู้บริโภคจะช่วยควบคุมปริมาณของผู้ผลิตและผู้บริโภคระดับต่างๆในระบบนิเวศและยังช่วยกระจายพันธุ์ไม้ในป่าให้แพร่พันธุ์ต่อไปได้ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิต รวมทั้งถึงมนุษย์เราด้วย ทรัพยากรที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้น ใช้ประโยชน์เพื่อเป็นปัจจัยสำหรับการดำรงชีพ เช่นอาหารเครื่องนุ่มห่ม ยารักษาโรค และนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัย เรียกได้ว่าการดำรงชีพของมนุษย์ เป็นการดำรงชีพแบบพึ่งพาสิ่งแวดล้อมรอบตัว มนุษย์มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อตอบสนองความต้องการของเรา ในทุกด้านในทุกด้านมากมาย ตั้งแต่ใช้ประโยชน์ทั้งการเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม หากไม่มีระบบการจัดการที่ดีกับสิ่งแวดล้อม ก็ทำให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลต่างๆ ก็จะทำให้ น้ำเน่าเสียเมื่อทิ้งลงไปในแม่น้ำลำคลองและมีผลกระทบต่อการดำรงชีพของมนุษย์เรา ต่อไปใน คาบหน้าครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของ ระบบนิเวศและการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ ขอครูตูนนี่ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนวิชาต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า บ๊ายบาย